ข้อความจากท่านมหาเทพมิคาเอล กระบวนการเลื่อนระดับตอนจบนะคะ กระบวนการเลื่อนระดับจะเริ่มขึ้นเมื่อจิตวิญญาณของตัวคุณเอง ได้กลับคืนสู่ตำแหน่งที่เหมาะสมของมัน เมื่อใดที่ได้เป็นผู้ควบคุมตัวตนทางกายภาพของมันเองแล้ว มันจะเหมือนกับว่าเป็นการไปกดสวิตช์จุดระเบิดที่อยู่ใน ดี เอ็น เอ ของคุณ ซึ่งเป็นที่ที่บรรจุพิมพ์เขียวของร่างแห่งแสงสว่างที่สมบูรณ์เลิศเอาไว้ เมื่อนั้นชุดของการเข้ารหัสที่ซ่อนเร้นอยู่ใน ดี เอ็น เอ ก็จะถูกกระตุ้นให้เกิดการทำงานขึ้น โดยอาศัยคลื่นความถี่ของแสงที่มีความถี่สูงๆ ซึ่งคุณก็ได้เริ่มผสานรวมเข้ากับมันมาระยะหนึ่งแล้ว ซึ่งรูปแบบการสั่นสะเทือนของแสงสว่างเหล่านี้ ประกอบไปด้วยรหัสของสีและเสียงที่ประสานกันไว้อย่างเฉพาะเจาะจง ซึ่งส่งผลกระทบต่อเซลล์และอวัยวะทั้งหมดในร่างกาย เซลล์ต่างๆจะค่อยๆเริ่มดูดซับและสันดาปแสงสว่าง และเซลล์ที่ดูดซับแสงสว่างเหล่านี้ ก็จะเริ่มแผ่กระจายและส่งผลกระทบต่อส่วนต่างๆทั้งหมดในร่างกาย ซึ่งมีผู้เขียนหนังสือได้เขียนและกล่าวถึงอดัมแคทมอนบอดี้ว่าเป็นร่างกายที่สมบูรณ์เลิศของมนุษย์ เป็นการสร้างมนุษย์ให้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเป็นครั้งแรก หมายถึงการเกิดขึ้นของอดัมและอีฟนะคะ กระบวนการเปลี่ยนรูปนี้จะเริ่มต้นจากสารพิษต่างๆ ความบอบช้ำทางอารมณ์ ความทรงจำที่ปวดร้าว และประสบการณ์ที่เจ็บปวดต่างๆ ที่ถูกเก็บสะสมไว้ทั่วทั้งร่างกาย ที่เริ่มผุดขึ้นมาสู่ระดับพื้นผิว นั่นจึงเป็นสาเหตุให้เกิดอาการไม่สบายทางกายต่างๆขึ้นมากมาย เช่น อาการเจ็บปวดตามส่วนต่างๆของร่างกาย อาการไข้ ปวดศีรษะ ความจำที่สับสน และอาการหลงลืมเป็นการชั่วคราว นี่เป็นแค่เพียงบางส่วนเท่านั้น ระดับต่อไปของการสร้างสนามพลังออร่าขึ้นมาใหม่ จะเกี่ยวข้องกับกายแห่งอารมณ์ และระนาบทิพย์แห่งจิตสำนึก ในขณะที่ร่างกายของคุณกำลังวิวัฒน์อยู่นี้ ความสามารถในการรวบรวมเซลล์แห่งแสงสว่างที่มีคลื่นความถี่จะละเอียดมากขึ้นและมากขึ้น ซึมซับเข้ามาได้มากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ และโลกแห่งความเป็นจริงในมิติที่สี่ของคุณจะเริ่มสลายลง โลกมายาการของคุณก็จะเริ่มปรวนแปรและปนกันไปมา รวมถึงโครงสร้างความเชื่อทางศาสนาของคุณก็จะเริ่มสลายลง จนอาจทำให้คุณรู้สึกเปราะบาง ขาดที่พึ่ง หรือไร้ทิศทาง ซึ่งณจุดนี้จะมีการผสานรวมเข้ากับตัวตนอันสูงส่งของคุณ โดยส่วนที่เป็นตัวตนรวมของตัวตนที่สูงกว่าของคุณ ที่อยู่ภายในโซลสตาร์ของคุณ ก็คือจักระที่แปด จะเริ่มส่งแรงกระตุ้น หรือส่งลำแสงสว่างที่มีความถี่ที่สูงมาก เข้าไปสู่จิตและใจอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณ เข้าไปในระบบจักระทั้งหมดของคุณด้วย ซึ่งลำแสงเหล่านี้จะเข้าไปกระตุ้นความสามารถในการหยั่งรู้ของคุณ ให้เกิดการทำงานขึ้น ลำแสงเหล่านี้ยังบรรจุข้อมูลที่สำคัญสำหรับการตื่นรู้อันยิ่งใหญ่ของคุณเอาไว้อีกด้วยว่า แท้ที่จริงแล้วคุณคือใคร และอาจจะไปกระตุ้นความไม่สบอารมณ์อันศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในให้ปะทุออกมาได้อีกด้วย เมื่อถึงจุดนี้ เซลล์แก่นแท้แห่งพระเจ้าอันแข็งแกร่งของคุณก็จะผสานหลอมรวมเข้ากับแสงแห่งพระเจ้าได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งมันก็จะไปกระตุ้นและเพิ่มพลังให้กับลำแสงสีของจิตสำนึกแห่งพระเจ้า ที่อยู่ภายในแก่นแท้ของหัวใจอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณ กระบวนการนี้ได้ถูกโปรแกรมไว้ในแบบพิมพ์เขียวอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณ ได้ถูกเข้ารหัสไว้ใน ดี เอ็น เอ ของคุณเรียบร้อยแล้ว ซึ่งในตอนนี้เซลล์ต่างๆของคุณก็จะเริ่มมีการตอบสนองต่อแสงสว่างในฐานะที่เป็นแหล่งพลังงานหลักของมัน นี่คือเหตุผลหลักที่ผู้แสวงหาหนทางทั้งหลาย มักเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการบริโภคของเขาไปอย่างหน้ามือเป็นหลังมือ ไปสู่การบริโภคอาหารที่มีความหยาบน้อยลง เพราะว่าร่างกายเนื้อและกายแห่งอารมณ์ของเขากำลังอิ่มตัวไปด้วยอานุภาพอดามันทีนแห่งแสงสว่าง ซึ่งเป็นอาหารของพระเจ้า ในขณะที่คุณกำลังดิ่งลึกลงไปในดินแดนแห่งแสงสว่างอันบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนี้ ความรู้สึกทางกายภาพของคุณก็จะคมชัดมากขึ้นด้วย คุณจะมีสติรับรู้ถึงสีและเสียงเพิ่มมากขึ้น การขยายขนาดของความรู้สึกทางกายภาพนี้ หมายความว่าเซลล์ต่างๆที่อยู่ในสนามพลังออร่าของคุณกำลังเริ่มต้นภารกิจแห่งการกำจัดพลังงานที่หยาบ ที่ติดขัด ที่ถูกสร้างขึ้นมานานกว่าหลายพันปีแล้วออกไป พันธนาการอันหนาทึบที่ทำให้ประสาทสัมผัสทึบตีบตัน กักมนุษย์ไว้ให้อยู่แต่ในขอบเขตที่จำกัด กำลังค่อยๆถูกชำระล้างออกไปด้วยเซลล์แห่งแสงสว่าง ซึ่งจะส่งผลให้สนามพลังออร่าสว่างไสวมากขึ้น แผ่รัศมีออกไปได้มากขึ้นด้วย โดยเฉพาะเมื่อกำลังมีผู้คนที่ตื่นรู้ถึงศักยภาพอันศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในตนเองได้มากขึ้นเรื่อยๆแบบนี้แล้วด้วย กายเนื้อจะค่อยๆถูกนำเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนรูปแบบของแสงสว่างที่มีชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพื่อทำให้ได้ร่างกายแห่งแสงสว่างแบบเดิมที่ถูกออกแบบมาเพื่อมนุษย์ทุกๆคนกลับคืนมาเหมือนเดิม ที่รักทั้งหลาย จงอย่าจับตาดูแต่ความวุ่นวาย การทำลายล้างที่กำลังลุกลามอยู่บนโลกในตอนนี้ จงใช้ชีวิตในแต่ละวัน อยู่ที่ศูนย์กลางหัวใจอันศักดิ์สิทธิ์ ศูนย์กลางพลังงานโซล่าของคุณ เพื่อที่คุณจะได้ผสานรวมร่างกายเนื้อของคุณ ให้เข้ากับแสงสว่างแห่งพระผู้สร้างได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วจากนั้น จงส่งของขวัญอันล้ำค่านี้ลงไปสู่ใจกลางของโลก ส่งออกไปสู่โลกแห่งวัตถุธาตุนี้ จงรับรู้ไว้ว่า ผลงานของการร่วมมือกันของเหล่าผู้พิทักษ์โลก ที่กระจายอยู่ทั่วโลกนั้น กำลังทำให้เกิดความแตกต่าง เกิดขึ้นมาแล้ว พวกเราคือพลังแห่งความดีงามอันยิ่งใหญ่ ที่ไม่อาจถูกปฏิเสธได้ เราคือผู้พิทักษ์รักษา และผู้ปกป้องที่ซื่อสัตย์ของคุณตลอดกาล จงอย่าลืมเทคนิคในการควบคุมภาวะอัลฟา ซึ่งเป็นเครื่องมืออันล้ำลึกและมีประสิทธิภาพมากอย่างยิ่ง คุณจะสามารถพัฒนาความสามารถได้ดียิ่งขึ้น คุณจะสัมผัสถึงจิตอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณเองได้ คุณจะกระทำการอย่างเป็นธรรมชาติ อย่างถูกต้อง และบรรลุไปถึงเป้าหมายของคุณได้อย่างง่ายดายด้วยความรักอันไม่มีที่สิ้นสุดจากท่านมหาเทพมิคาเอลนะคะ ขอขอบคุณผู้แปลและแอดมินเพจข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ